ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง STEEL FRONT วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดนวัตกรรมทางการทหารแห่งอนาคต รถถังเซนจูเรียนรุ่นปรับแต่งปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งมาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่หมดจด เส้นสายที่เฉียบคมบึกบึนและสง่างามในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เราจะเริ่มจากด้านหลังของรถถังซึ่งเผยให้เห็นท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อให้รองรับกับกำลังเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด ระบบระบายความร้อนถูกปรับแต่งให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เส้นสายและพื้นผิวของตัวถังสะท้อนแสงไฟจากโชว์รูมสุดหรูที่สว่างวาบ เพิ่มความล้ำค่าให้กับผลงานชิ้นเอกนี้ พื้นผิวของตัวถังเคลือบด้วยสีเงาวาวระดับพรีเมียมในโทนสีเขียวทหาร สื่อถึงพลังและความแข็งแกร่งโลโก้ ไอ เอส สาม ที่ถูกสลักไว้อย่างชัดเจนบนตัวถังขนาดใหญ่ เป็นการแสดงถึงรากฐานของดีไซน์และแรงบันดาลใจที่สืบทอดมาจากอดีต ผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยของปัจจุบัน ด้านข้างของตัวรถถังเผยให้เห็นระบบเกราะที่มีความเฉียบคมเป็นพิเศษ การดีไซน์แบบเหลี่ยมมุมอย่างมีชั้นเชิงไม่เพียงแต่เพื่อความสวยงาม แต่ยังมีประโยชน์ในด้านการสะท้อนแรงระเบิดจากกระสุนและขีปนาวุธ นี่คือการผสานระหว่างศาสตร์และศิลป์ในการออกแบบทางการทหาร ส่วนของระบบอาวุธนั้นถูกพัฒนาใหม่หมดจดปืนหลักได้รับการปรับแต่งให้รองรับระบบเล็งเป้าระยะไกลแบบดิจิทัล พร้อมกล้องจับความร้อนและระบบติดตามเป้าหมายแบบ เอ ไอ ที่สามารถวิเคราะห์ศัตรูและตัดสินใจยิงได้ในเสี้ยววินาที บริเวณป้าย อาร์ ยู เอส เอส ไอ เอ ที่ติดอยู่ด้านหลังเป็นสัญลักษณ์แห่งต้นกำเนิดและความภาคภูมิใจในเทคโนโลยีการทหารของชาติ แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างมรดกทางการทหารกับอนาคตอันล้ำหน้า พื้นโชว์รูมที่เงาวับสะท้อนเงารถถังได้อย่างงดงาม ราวกับภาพในจินตนาการแสงที่สาดกระทบตัวรถทำให้เรามองเห็นรายละเอียดในทุกพื้นผิว ทุกเส้นสายและทุกความโค้งเว้าอย่างชัดเจน เราจะพาคุณชมรายละเอียดในแต่ละส่วน ไม่ว่าจะเป็นตัวถังช่วงล่างระบบรองรับแรงกระแทกการติดตั้งกล้องและเรดาร์รวมไปถึงภายในห้องคนขับที่เต็มไปด้วยจอแสดงผลและเทคโนโลยีควบคุมล้ำยุค ระบบควบคุมกลางของรถถังทำงานผ่านอินเทอร์เฟซแบบสัมผัสที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ระบบส่งสัญญาณแบบเข้ารหัสความปลอดภัยสูง พร้อมการสื่อสารกับหน่วยควบคุมภายนอกแบบเรียลไทม์ ความสูงของรถถังที่ต่ำมากจนแทบจะติดพื้น ไม่เพียงเพิ่มความลู่ลมและการพรางตัว แต่ยังเพิ่มเสถียรภาพในการยิงระหว่างเคลื่อนที่ ทำให้สามารถปฏิบัติการได้แม้ในภูมิประเทศที่มีข้อจำกัด เราจะลงลึกไปถึงกระบวนการออกแบบ การทดสอบการปรับแต่งและแนวคิดของวิศวกรที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโปรเจกต์นี้ รวมถึงเปรียบเทียบกับรถถังในรุ่นก่อนหน้า เช่น ไอ เอส สาม และ Centurion รุ่นคลาสสิกเพื่อให้เห็นถึงพัฒนาการอย่างชัดเจน จากนั้นเราจะพาคุณไปดูระบบเสริมต่างๆ เช่นระบบป้องกันตนเองอัตโนมัติระบบยิงควันพรางตาและระบบควบคุมอุณหภูมิภายในรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาน้ำแข็งหรือสนามรบเมือง ทั้งหมดนี้คือความล้ำหน้าแห่งยุคใหม่ของอุตสาหกรรมรถถัง ที่รวบรวมไว้ในเซนจูเรียนรุ่นปรับแต่งปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอบนช่อง STEEL FRONT หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหารจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป